เฮ้ยหิวข้าวซีเรียลก็หมดต้องกินซีเรียลของพ่อ มันจะอร่อยสู้ของกูได้ไหมเนี่ยมันคืออะไร เบสไวน์รวมคลิปฮาพากย์นรก
เฮ้ยมึงก็ไปร้องสักทีไอ้ยุงบ้าเอ้ยมึงดูซะก่อนที่รถพ่อกูรถพ่อกูมีความสามารถพิเศษมึงดูนะ ปอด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 มันตดได้ด้วยเว้ยเฮ้ยเช้าแสนสดใสเฮ้ยอะไรวะนะเฮ้ยท่วมทำไมมันท่วมได้วะเนี่ยเอ้ยเป็นพวกกูแน่ๆเลยเป็นพวกกูแน่ๆเลยต้องรีบแล้วต้องรีบแล้วมันอยู่ไหนล่ะมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนอยู่ไหนโอ้กูว่าแล้วปะโถเปิดไว้ตั้งคืนน้ำท่วมบ้านกูเลยปิดปิดปิดโอเคเอาจริงจะไม่เนี่ยมันท่วมหมดเลยครูบอกว่ามีกิจกรรมที่โรงเรียนสามารถเอาของเล่นที่ชอบไปได้ผมได้เอาปืนนี้ไปแล้วก็ใส่กระสุนจริงไปด้วยเรียบร้อยยัดใส่กระเป๋ากีตาร์นี่ชัดเลยเฮ้ยเพื่อนมึงดูเกงนี่ดิโอ้โหตัวยังใหญ่เลยใครจะใส่ได้วะเนี่ย <laughs> กูใส่เองนี่กูเป็น Among Us Imposter แล้วขอจิ้มหน่อยจ้า เรียบร้อยเจอลาอูเลเวล 99 เป็นไงล่ะมึงหน้าเวอร์ไปเลยให้เชยเชิญมาดูนี่มาดูนี่เดี๋ยวจะโชว์มายากลให้ดูนะนี่เอาถ้วยไอติมมาวางไว้อย่างนี้ล่อนกเดี๋ยวนกมันจะมากินนะรอดูรอดู ขี้นกเต็มหน้ากูเลยในขณะที่ทุกคนลุมล้อมเพื่อสัมภาษณ์ชายคนนี้มีชายคนหนึ่งโผล่ขึ้นมาเพราะโทรศัพท์ของเขาและสัมภาษณ์อย่างใกล้ชิดว่าไหนแหลงมือนี่เป็นยังไงเนี่ยไปหาฟืนมาดิ
โอเคได้เลยดิได้ท่อนโคตรใหญ่
ใหญ่อะไรของมึงนี่ฮะเล็กนิดเดียวหักแค่เนี้ยใส่ลงไปได้นิดเดียวเอง
กูแบกมาตั้งหนักท่อนอย่างใหญ่
อะไรโดดน้ำโชว์สาวไปหนึ่งทีชุ่มว้ายน้ำเย็นกลับบ้านดีกว่าเฮ้ยมันเย็นเกินไปกูไม่โดดแล้วมาทำอย่างนั้นได้ด้วยเหรอวะสั่งคอมมาใหม่จากจีนต้องลองเปิดเครื่องสักหน่อยนี่ไง RGB สุดเท่
The Bluetooth device is ready to pair.
บลูทูธพ่อเดี๋ยวผมจะโชว์มายากลให้คุณดูนะครับ
โอ้ชิบหายละชิบหายแล้วมันล้างไม่ออกเพื่อนดีนะที่ทานิดเดียว
มึงทานิดเดียวแต่กูทาทั้งหน้าเลยล้างไม่ออกจริงดิ
ใช่เพื่อน
โอ้ไม่หน้ากูนี่คือที่วางแขนบนเครื่องบินมันสามารถวางแขนได้คนเดียวได้เวลาแย่งแล้วเอาเฮ้ยของกูของกูของกูไว้ของกูเฮ้ยของกูเฮ้ยจับมือกันดีกว่าเอาจะ โอ้ยว่าไงจ๊ะตาเองอะไรของมึงเนี่ยมึงดูโคมไฟบนพัดลมกูนะเดี๋ยวกูจะปิดไฟให้ดูปิดปุ๊บหน้ามันไม่ปิดมันหมุนแทนชอบมีคนถามว่าผมนั่งเก้าอี้เกมเมอร์รุ่นอะไรเหรอทุกคนคงไม่เชื่อผมแน่ๆเดี๋ยวผมโชว์ให้ดูนะผมนั่งอะไรนี่เลยเก้าอี้มารีเวอร์ชั่นฝรั่งข้างหลังแปะภาพ PNG Gaming เอานี่คือตู้คีบตุ๊กตาที่มี iPhone อยู่ข้างในเฮ้ยตู้คีบตุ๊กตาหมาแต่กูไม่เอาหมากูจะเอา iPhone เป็นของกูเฮ้ยคีบได้เฉยเฮ้ยกูได้ iPhone เอ้ยกูได้ iPhone Mission Complete มาโอ้ย iPhone แซ่บๆของกู <laughs> เอาเฮ้ยมีหมาสอดไส้ข้างในกูโดนหลอกมันล่อซื้อกูช่วยดิเฮ้ยเพื่อนแม่นหยังสูมึงเติมเน็ตมากี่บาทวะกูเติมมา29 บาทกูบอกได้เลยว่าเล่นเกมลื่นไม่มี lag แน่นอน แม่งค้างตั้งแต่ตอนเข้าเกมละโอ้ทะเลทรายที่ดีมันสวยจริงๆเลยอยากได้ภาพชัดแบบ 4K ต้องไปถ่ายข้างนอกฟรับมาโอเคเรียบร้อยไปซื้อกล้องใหม่เลย ไม่เป็นไรนะเพื่อนโอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรซื้อใหม่ก็ได้ของราคาถูกค่อยๆรีดค่อยๆรีดโอ้ยฟินเหลือเกินค่อยๆรีดรีดลงไปใกล้แล้วโอ้
ไม่เป็นไรนะเพื่อนนะ มันจะยากอะไรก็แค่ล้างรถน่ะอ้าวมันเล็กเล็กก่อนโอ้สวัสดีสวัสดีสวัสดีพี่แม่พี่น้องอ้าวสวัสดี
เฮ้ยได้แผ่นแกะน้ำตาลมาแล้วไหนดูสิฉันได้รูปอะไร นี่มันรูปบ้าอะไรวะเนี่ย สวยแล้วกู ได้รูปอะไรของกูวะเนี่ย เอาล่ะคุณสาธิตได้ดูแล้วบอลเด้งไปแล้วเตะมานักเรียนเตะมาวัด ดีนะที่กูมีสแตนกูหลบทันเฮ้ย
ไอ้นี่ลูกโป่งละลูกโป่งให้เคลียร์เคลียร์ให้เคลียร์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 ฮ่าฮ่าฮ่าเคลียร์เคลียร์มันคงไม่แตกหรอกมั้งใช่ไหม
อยู่ในโลกยุคใหม่ต้องล้างมือให้สะอาดใช้เจลแอลกอฮอล์ล้างมือไหนดูซิกดปุ่มก็ไม่ได้นะมันมีแบคทีเรียโอเคเปิดออกมาแล้วใส่แล้วเฮ้ยทุบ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 ตกทุบเร็วกว่านี้ถ้าทุบเร็วมันจะได้รางวัลทุบเร็วเอ้ยได้แล้วลองทุบบังทุบทุบทุบเอาหลุดลงไปเลย ชิบหายแล้วเครื่องละพันเลยกูสวยโยนไปแล้วเพื่อนอ่ะสแลมดังนี่ไงโอ้โคตรเท่เลยเพื่อนเฮ้ยเพื่อนทำไมมึงรับไม่ได้วะมันง่ายขนาดนั้นน่ะกูมีแค่เนี้ยให้ลองถามชายคนนี้ดีกว่าไปซื้อตั๋วเครื่องบินทางไหนครับผมอ๋อเดินตรงไปทางนู้นนะครับผมโอเคครับผมอย่าให้ผู้หญิงซ้อมมวยคนเดียว
มาอัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งนี่ไง
ให้เพื่อนอยากแนะนำให้รู้จักที่แฟนของฉันน่ะโอ้ยหวัสดีจ้า โอ้อู้ อูกะอูกะหัวคือสุวรรณ
แกว่ายังไงนะกล้วยงี่เง่า
เจ้าสาวโยนดอกไม้ไปแล้วใครจะได้
อ้ายฉันได้ฉันจะได้แต่งงานแล้วผัวจ๋าไปแต่งงานกันเถอะ
ไม่กูไม่แต่งกูไม่แต่งกับมึงลุงนะก็ผ่านสงครามมาเยอะเอาตะกแตนลุงผ่านสงครามมาเยอะลุงกินได้ทุกอย่างแดกเอ๊ป้ายนี้มันแปลกๆว่ะอ๋อถ้าฉี่ตรงนี้เดี๋ยวโดนตัดไข่ใช่ไหมก็ไม่เห็นมีใครเลยนี่หว่าเฮ้ยมันต้องฉี่ได้แล้วนะติดป้ายประกาศเฉยๆว้ายเฮ้ยมันจะตัดว้าวดูรถของผมสิครับมันวิบวับมากเหลือเกินนะเห็นไหมนี่ไงโอ้โหท่อวิบวับเธออยากจะเข้ามาจับรถมอเตอร์ไซค์คันห่างเป็นไงล่ะเฮ้ยได้เวลาเหลาดิสอแล้วมันจะ
ได้ทำอะไรอ่ะเพื่อน
เฮ้ยไม่กูเหลาดิสอนี่กูใช้เครื่องเหลาเลยเป็นไง
เฮ้ยเท่ดีนี่นายอุ้ยกูเท่
หมาของผมเป็นระบบไขลานครับเดี๋ยวขอไขลานมันแป๊บหนึ่งมันจะว่ายน้ำได้นะมันจริงหรือเพื่อนนี่ไงไปแล้วดุกดิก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 มาใส่กอกดิกดิกดุกดิกดุกดิกดุกดิก มาเลยจะพามเล่นท่ายากเป็นไงล่ะเล่นท่ายากง่าโอ้ไปโรงพยาบาลต่อไอ้ถึงจะแก่แต่ปู่ก็เก๋านะน้องนะดูพลังหมัดของปู่ซะก่อนชอบวืดว่ะ วิ่งผ่านอะตอมแล้วก็หายไปเลยเว้ยเฮ้ยฉันนอนไม่หลับฉันนอนไม่หลับเลยจะคิดเรื่องนั้นเสมออาจูป้าไปชิบิดิโดบโดบโดบ yes yes ชิบิดิราบดีบดีบ เฮ้ยมนุษย์แกะอะไรเหรออาหารแมวหรือเปล่าเฮ้ยอาหารเปียกของเขาหรือเปล่านะเอามากินหน่อย
ว้าวดูนี่สิทุกคนดีนะที่ยังมีที่จับรองรับมันอยู่ไม่งั้นมันตกท่อระบายน้ำไปแล้ววะ ไม่
ดูระยะห่างจากหน้าจอทีวีแล้วก็ประตูผมดีๆนะครับเป็นอะไรที่หวาดเสียวมากโน้ยเฉียวไปนิดเดียวโอเครอคิวมานานแล้วน้องสาวครับขอถ่ายรูปหน่อยนะครับโอเคถ่ายรูปเลยพี่
เฮ้ยบักสมปอง
แชร์แชร์รูปหล่อแชร์โอ้
บักสมปอง มึงถ่ายอะไรมึงมานี่มึงมานี่มึงไปถ่ายหาพ่อหาแม่มึงกลับบ้านกลับบ้านไปเลี้ยงลูกไอสัตว์เอ้ยห้ามกูต่อยแม่
โอ้เมียจ๋าผมขอโทษเมียจ๋าเมียจ๋าผมขอโทษผมขอถ่ายรูปเฉยๆอ่ะโอ้ แค่นี้ก็ไม่ได้นะเมียจ๋า
โอ้ยฉันกลับมาบ้านแล้วเจอรี่ วันนี้เหนื่อยทั้งวันเลยนะโอ้ยขอนั่งพักงีบหลับสักหน่อยโอ้ยนี่ไงเก้าอี้ตัวโปรดในเวลานั่งแล้ว โอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ยโอ้ยมึงมานั่งหาพ่อโอ้
มาออกกำลังกายตามสาวคนนี้หน่อยโอเคโอเคเอามือขึ้นแบบนี้มือขึ้นแบบนี้ตบตบตบทำไมตบง่ายจังวะในคลิปทำไมกูตบไม่ได้โอเคโอเคเอานิ้วมันยากเริ่มสงสัยแล้วว้าวว้าวหมาเดินได้กูว่าไม่ใช่แล้วกูไปละให้กินกล้วยสักหน่อยกล้วยแสนอร่อยว่าจำไม่ได้กินครับผม ให้นอนไม่สบายเลยเว้ยท่านี้เปลี่ยนไปท่านี้ดีกว่าว้ายไม่ครับผมจะนอนหงายตรงเลยใช่ จุบปะจุบสองอันกินดีไหมนะกินหมดไม่กูไม่กินแล้วเฮ้ยถ่ายรูปเซลฟี่สาวสักหน่อยว้ายไม่ได้ถ่ายครับไม่ได้ถ่ายมึงเดินวนให้กินนมโอวัลตินสักหน่อย จ้ามาไม่ครับผมเทใส่แก้วกินครับพี่ เฮ้ย แอชลี่ มึงดูกูนี่เลยเรียบร้อยโดนลวก
เฮ้ยตื่นเช้ามาแล้วมันชอบไม่ลื่น โอ้ยอะไรเนี่ยโซฟาโอ้ยอะไรเปิด Netflix มีขนมเอาโอเคดู Netflix ดีกว่างงงานอะไรกูไม่ทำละเฮ้ยเพื่อนมึงเล่นเป็นไหมเพื่อน
ไม่ให้กูเล่นเป็นอยู่แล้วกูนี่มืออาชีพเลยเนี่ยเริ่มแรกก็ทายลูกเต๋าก่อนโอเคกูได้7แล้วก็เดินไปข้างหน้า1 2 3 4 5
เมื่อผมกับเพื่อนเล่น Minecraft ด้วยกัน
A bit of elevation. We might need to excavate. The veranda here.
But where will the doors be?
The doors will be on the other side. Dad, get the hell off here! What are you doing?
What are you fucking stupid?
I'm sorry. I'm sorry.
I want to...
No. I wanted to do it.
เฮ้ยแกล้งมันสักหน่อยเอาอาหารวางไว้เดี๋ยวอูฐก็กิน ว้ายมันบาซีเบมเลยกูตกใจหมดเลยเสียฟอร์มหมดเลยตบแบง
ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ